ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลบ้านชั้นเดียวสไตล์ทรอปิคอลขนาดสำหรับครอบครัวที่เริ่มต้น บ้านชั้นเดียวสไตล์ทรอปิคอลเป็นแบบบ้านสวยๆ นอกจากจะออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยลงที่ลงตัวแล้ว ยังมีดีไซน์ภายนอกโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และสีสันสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น บ้านชั้นเดียวยกพื้นต่ำ รูปทรงสวยงามดูทันสมัย ผสมผสานกับโทนสีเข้มดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติโดยรอบ ผนังก่ออิฐฉาบปูนแต่งแต้มด้วยสีครีมอ่อน กุด้วยไม้เทียม แต่งเสาด้วยสีน้ำตาลเข้ม บริเวณหน้าบ้านเพิ่มดีเทลด้วยไม้ระแนง ที่ช่วยในเรื่องของการบดบังแสงแดดร้อนระหว่างวัน หน้าบ้านปูกระเบื้องสีสวยแต่งฐานด้วยอิฐกระเบื้องหินทรายสีน้ำตาล เป็นมุมขนาดพอเหมาะสำหรับการจัดวางโต๊ะและเก้าอี้ไว้เป็นมุมพักผ่อนชมสวนสดชื่น พร้อมติดตั้งหน้าต่างกระจกคลุมฟิล์มดำ ป้องกันแสงแดดจากภายนอก พร้อมปกคลุมด้วยหลังคาเพิงหมาแหงนเล่นระดับ ปลูกไม้เทียมใต้หลังคาเพื่อช่วยกระจายความร้อนออกสู่ภายนอกบ้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นเฉลียงขนาดพอเหมาะ ปิดทับด้วยหลังคากันสาดแสงสโลป ล้อมด้วยรั้วเหล็กสีดำ เป็นมุมที่เหมาะสำหรับจัดงานปาร์ตี้หรืองานสังสรรค์ต่างๆ บ้านชั้นเดียวขนาดกลางเหมาะสำหรับครอบครัวที่เริ่มต้น มีพื้นที่ใช้สอยราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องโถงกลาง และห้องคลินิกพร้อมเก็บของ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งล้านห้าแสน บาท ไม่รวมที่ดินและเฟอร์นิเจอร์ และนี่ก็เป็นข้อมูลของบ้านชั้นเดียวสไตล์ทรอปิคอลนะครับ ขนาดที่จะเริ่มต้นสำหรับครอบครัวใหม่นะครับผม ยังไงแล้วก็คือ เป็นข้อมูลในการที่ช่วยตัดสินใจนะครับสำหรับครอบครัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไงแล้วมีข้อคอมเมนต์ข้อติชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา